สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ Thainews ออนไลน์นะคะ จะมานำเสนอเรื่องราวของน้องริสามาสเตอร์เชฟจูเนียร์ค่ะ น้องอะนะคะทำอาหารคีโตขายค่ะ แต่ว่าคนในเพจเนี่ยกลับบูลลี่รูปร่างของน้องทั้งที่น้องเนี่ยอายุเพียงแค่ 14 ปีเท่านั้นนะคะ เรื่องนี้เนี่ยกลายมาเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์ค่ะ หลังจากที่กลุ่ม Facebook กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มทานอาหารเพื่อสุขภาพและลดน้ำหนักค่ะ เป็นกลุ่มหนึ่งนะคะที่มีสมาชิกกว่า 1.4 แสนรายค่ะ แล้วก็ได้มีการนำภาพของน้องริสาเนี่ยมาสเตอร์เชฟจูเนียร์คนนี้นะคะทำอาหารคีโตขาย เอามาโพสต์ค่ะ รวมถึงมีคอมเมนต์แขวะบูลลี่ในเรื่องของรูปร่างน้องริสาด้วยนะคะทั้งที่น้องเนี่ยก็ยังเด็กอยู่แล้วก็อายุยังน้อยมากๆนะคะ โดยจุดเริ่มต้นเนี่ยเรื่องราวดราม่าดังกล่าวเนี่ยมันมาจากการที่มีคนนำภาพเพจของน้องริสาค่ะ ที่ทำอาหารคีโตขายนะคะ มาโพสต์ลงในกลุ่มค่ะ แต่กลับมีคอมเมนต์ในเรื่องของการบูลลี่รูปร่างมากกว่าที่จะสนใจในเรื่องของสิ่งที่น้องขายนะคะ ต่อมาคุณแม่ของน้องเนี่ยพอได้รับรู้เรื่องราวค่ะ ก็ได้มีการออกมาโพสต์ปกป้องลูกสาวในทันทีนะคะ ว่าคุณแม่เนี่ยรู้สึกว่าไม่สบายใจเลย พร้อมกับมีการเปิดเผยนะคะว่าน้องริสาเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอาหาร แล้วก็น้องเองเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำขนมมากๆ สามารถทำได้ทั้งแบบคีโต แล้วก็แบบขนมปกตินะคะ ส่วนน้องริสาเนี่ยก็ยังเคยมีการไปออกรายการทำอาหารอยู่หลายรายการ ไม่ว่าจะเป็น MasterChef Junior ตลาดสดพระราม 4 รวมถึงหลายๆรายการค่ะที่ไปออกนะคะ น้องริสาก็บอกอยู่แล้วบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องมีความสุขกับการกินเสมอค่ะ ทางด้านของแอดมินกลุ่มนะคะ ก็ได้ออกมาขอโทษพร้อมกับปิดคอมเมนต์ในทันทีค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องมันบานปลายนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตเนี่ยก็ยังมีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันอยู่อย่างมากมายค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยต่างมองว่ากลุ่มนี้เนี่ยไม่ควรที่จะไปบูลลี่รูปร่างของน้องนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำอาหารคีโตขายด้วย คนทำเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องกินคีโตก็ได้ ทางนั้นที่น้องอายุแค่ 14 ปีเท่านั้นเนี่ยทำไมถึงไปวิพากษ์วิจารณ์ขนาดนั้นนะคะ ควรที่จะชื่นชมน้องริสาที่ตั้งใจหารายได้ช่วยครอบครัวมากกว่านั่นเองค่ะ โฟกัสให้ถูกจุดนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะคะ และนี่ก็คือข่าวไว Thainews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม